ไม่งั้นเราต้องทำทำให้มันดี ให้มันดีเนี่ยให้มันปิดตรงเนี้ยนี่มันย่นลงมาแล้วขาดหมด ว่า เอาให้พอดีเลย แล้วก็เขียนชื่อเลยเดี๋ยวต่อไปก็สกรีนสีเสื้อว่าใครเบอร์อะไรเขียนชื่อไว้เบอร์นี้เบอร์แปดเบอร์นี้เบอร์หกเบอร์นี้เวลาโทรมันได้โทรถูกคนดีไหมปะ
อ๋อป๋า แล้วจิ้นยังไม่ได้เอามาเหรอเครื่อง
ไปสามเที่ยวแล้ว
อุ้ย
อยู่ที่ไหนอ่ะ
เรื่องไหน
อยู่บ้านเนี่ย
ไปที่ไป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 เอ้ยไปเลยไปกับมันเลยมันจะเชื่อ
ไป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 ด้วย
ไม่ต้องไปคนเดียวมาวิ่งไล่
ไอ้สิบสี่สิบสี่ นั่งที่เรา
อะไร
บอกเพราะเวลาหยุดก็คือก็หยุดเลย บอกเวลาหยุดก็หยุดเลย
ฮะ
แม่ ก็จะไปรู้เรื่องอะไรมึงได้ฮะบอกว่าหยุดหยุดเลยเวลาหยุดก็หยุดสิ เวลาเลิกก็ตี ก็แก้ก็แก้ก็แก้ก็ไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยมึงเอาอ่ะ ห้าล้อ ไม่เอาหกล้อนะห้าล้อ
แค่นี้ใครรับมาแล้ว
กูอาจจะแอบถ่ายอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะ
แม่
ห่วย
โทรศัพท์จะพังแล้วนะถ่ายตรงนี้
น้ำที่มันลงไว้
ถ่ายหาอะไรหนวดเนิร์ดก็มาถ่าย
ถ่ายแล้วเก็บไว้แล้วลบจะลบป่ะ เดี๋ยวนานไปก็ลบ
ลบทิ้งหมดแล้ว
ลง YouTube ก่อนแล้วลบ ผม
ลงให้เขากดไลค์ก่อนเลย
เข้าเข้ามาด่า
กูกูนะเวลาไอ้ลบไปขวาดมันน่ะลบมันน่ะลบไอ้นั่นน่ะเออ ไอ้ตัวที่ว่าไวรัสเข้าอะไรน่ะ ขึ้นขึ้นไม่ขวาตอนนี้เหลือไม่ถึงตัวเลขมันแปดแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ทีนี้เหลือห้าสิบกว่าเองวะ เป็นไรอ่ะ
อะไร อะไรรถ
ไอ้เมมเมมเนี่ยเมมเนี่ยเราเอามาใส่โทรศัพท์เนี่ย เราลบเมมให้หมดเลยได้ไหมที่ที่จุเพลงจุอะไรเนี่ย
ได้
ฟอร์แมต
ลบใหม่หมดเลยได้ป่ะ
ได้ฟอร์แมต
ลบได้ลบได้แล้วก็เอามาอัดใหม่
นึกว่าเวลามันเต็มแล้วลบไม่ได้
ได้
มันก็เหมือนโทรศัพท์เนี้ยนะ
ก็เหมือนลบข้อความอะไรอย่างเงี้ยแหละ
นี่นี่นี่เมาเมาเมาหมูเมา
หมู
ดูดูนี่น่ารักษาพระองค์
หมู หมู
น่ารักษาพระองค์เห็นไหมไปเกาะตัวมันเองเอาไหมล่ะ
เวลาเมมโทรศัพท์นี่ทำไมมัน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 เต็มได้วะ เอากันทุกวัน
เฮ้ย
ไม่เน่า
ว่าอะไรอ่ะ
แล้วมันมีมันมีมันมี
อะไร
มีแล้ว
ว่าไอ้ทีเมมโทรศัพท์เนี่ยมันรู้จักเต็มนะ
ว่าอะไร เต็ม
เออทีนั้นเอากันทุกวันทุกคืนเอากันทุกวันทุกคืนไม่เห็นมันรู้จักเต็มเลย
ไข่
ไอ้ดู
คนเนี่ยน่ะ
เอาเอาด้วยถ่ายไปด้วยถ่ายออก
เออ เอากันเข้าไปเอากันเข้าไปมันไม่รู้จักเต็มอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ
อะไรติดหัว
ไม่รู้
ฮะ
แปลก
อะไรติดหัวนะ ขอโทษนะ
บาง
โอ้ที่บุรี
บาง บางทีก็อร่อยบางทีก็ไม่อร่อย
โอ้ลำโพงพ้นเนี่ย
มันก็ยังกินกันอยู่นั่นแหละ
ผมอยู่ในรถแล้ว
อ้าวแค่นั้นเมื่อคืนนี้จะเปิดเพลงไม่จะเปิดไม่ได้หมวกเปิด
อืม
บอกมึงไม่ติด
จังเลยมูกเปียวปีจัง
โอ้โหนี่กินกาแฟด้วยโอ้โห
เต้นเชียร์ก็รอ
ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยดูถ่ายกาแฟด้วยสิ
มาแล้วเว้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องกินกาแฟ
ผมไม่สั่ง เมื่อคืนกิน
ไอ้ที่ฝ่ายเขานอนกูลุกมาเยี่ยวตอนเที่ยงคืนฝ่ายเยี่ยนี่ยังวิ่งลุกลุกลุกไอ้สองตัวนี้อยู่เลย
เออเขาเล่นกัน
เล่นหมาเล่นหมาระวังมาหลังติดกะเก้าแบบก่อน
ไม่แปะอ่ะ
มันพิเรนไหมพิเรนอ่ะ มันเอากาวดักแมลงวันมาแปะมาก
นั่นไงกูเจอตัวแล้วไอ้สัตว์
ว่าแล้ว
แหมกูว่าหมาเหี้ยอะไรโง่นอนทับกาวดักแมงวัน นั่นต้องตี
กุญแจออกทำเลย
ตอนนี้นะก็ไม่รู้ร่วงอย่างเงี้ย
เต้ มึงไปหากาวแมงวันแปะหัวมัน
วัวมันเอากาวไปด้วยเปล่า
ฮะ
ไอ้สัตว์
เอาไปหมดเลย ทั้งมาทั้งกาวคือมันอ่ะ นี่ห้าตัวมันไม่เจอด้วย
เร็ว
เว้ยมันต้องถ่ายไกลขนาดนั้นก็ได้
ข่าวจะดึงมันออกหน่อยฮะ
โอ้ยวันนึงโอ้ยโอ้ยจำมาไม่ได้อะ
อะไร
วันนึงโอ้ยออกมาไม่ได้แกล้ง
นี่นะโอ้ นี่นี่ไหนปะ ไอ้ข้างนอกมันแหลม
นี่ไงเดี๋ยวนี้นี่ไอ้หมู มา เดี๋ยวนี้กูตีกลองอย่างนี้เลยเดี๋ยวมึงโซโล่เลยรักข้ามคง ล้มไอ้สัตว์
ล่ม
โยงเลยลุงรักข้ามคง
เป็นคุยอะไร
เงียบกิ๊บเนี่ย
คุยอะไร
ล้มล้ม
เป็นไรมึง
คิดถึงนะคิดถึงนี้ไง
แพ้กล้องเลยอ่ะแพ้กล้องเลย
เออ
คิดถึงนี้เรื่องเรื่องอ่ะ เห็นเจอคนสวยฝั่งอ่ะ
มีนะกาแฟเนี่ย
ครับ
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 ช่วยเหลือตัวเองหน่อยนะเนี่ย
ครับ
ช่วย
น้ำมีอ่ะ
ครับลุง
ไอ้ต้าช่วยตัวเองทุกวันอยู่แล้วครับ
ครับผมครับ
กาแฟมีกาแฟมี
ครับ
เหนียว
ยิ้มเลย ตายิ้มยิ้มเลย ดีตาดีที่ว่า ผมเป็นทุกงานอ่ะทั้งงานไม่กินเองอ่ะ ในบ้านเจ้าภาพทำไมเขาเลี้ยงไป อ๋อ